ฉาวสนั่นวงการลูกยางแฉกัปตันแฟนเก่าซาร่านุศราค่ะ กลายเป็นประเด็นเดือดทันทีเมื่อดีอายอง นักวอลเลย์บอลสาวชาวเกาหลีใต้ที่มีปัญหาความบาดหมางกับคิมยอนคยอง อดีตกัปตันทีมชาติและเพื่อนร่วมสโมสรเดียวกันได้ออกมาโพสต์ภาพ และข้อความที่ทำให้วงการลูกยางแดนโสมต้องสะเทือนค่ะ โดยมือเซตสาววัย ยี่สิบหก ปีได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ด้วยภาพที่นอนกอดกับคิมยอนคยองบนเตียงแทกถึงตัวอดีตกัปตันพร้อมข้อความทำนองข่มขู่ว่า หากคุณยอมรับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติซ้ำแล้วซ้ำอีก มีการกลั่นแกล้ง มีการใช้ความรุนแรง และการใช้อำนาจในทางที่ผิด ซึ่งทั้งหมดรวมถึงสโมสรฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์ด้วย ฉันขอให้คุณโพสต์คำขอโทษมันออกมาเป็นอย่างทางการ และฉันรับปากว่าจะเก็บในสิ่งที่อยากปกปิดให้เป็นความลับตลอดไปค่ะ งานนี้แน่นอนว่ามันกลายเป็นข่าวใหญ่ในประเทศเกาหลีใต้ทันที ซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอพยายามออกมาเรียกร้องให้สหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้ ออกมาตรวจสอบถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าต้องทุกข์ทรมานกับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นร่วมสมัยทีม อินชอนฮึงกุกไลฟ์อินชัวรันพิงค์สไปเดอร์สในแคมป์ทีมชาติฉันกับคิมยอนมีปัญหากันมานานแล้ว การถูกกลั่นแกล้งนั้นก็เป็นเรื่องปกติ แม้กระทั่งในทีมชาติเธอได้ทำกับฉันเหมือนสาวบาร์ต่อหน้าเด็กๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก มือเซตสาวเคยออกมาโพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ ข้อความระบุดังกล่าว หากคุณรู้ถึงการล่วงละเมิดทางเพศในทีมชาติ การกลั่นแกล้งความรุนแรงในอาชีพและการใช้อำนาจในทางที่ผิด ที่ฮึงกุกไลฟ์ได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ฉันจะเก็บสิ่งที่คุณต้องการนั้นเป็นความลับที่สุดตลอดไป ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้มีปัญหากันตามที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า คิมยอนคยองได้คุยกับโค้ชเป็นการส่วนตัววิจารณ์การเล่นของอีดายอง ก่อนที่อีดายองจะออกมาโพสต์โจมตีรุ่นพี่รายหนึ่งในสโมสร แต่ไม่ได้ระบุชื่อและลบออกไป เชื่อกันว่าหมายถึงคิมยอนคยอง จนในตอนนี้ออกมาโจมตีไปมาอย่างไรก็ตามเคยมีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่ได้มีความสัมพันธ์กันมากกว่าการเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองคนค่ะ